สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับที่ให้การอุปการะ ให้ความอุปการะ นี่ของพวกเราเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคยได้ออกสื่อ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ คือขอบคุณทั้งครั้งนี้และครั้งผ่านๆมานะครับ ที่สนับสนุนน้องๆเลี้ยงช้าง ควาญช้างทุกคน ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กินอาหารเที่ยงนะครับ กับเมนูหมึกย่างกุ้งย่างนะครับ ขอบคุณพี่ FC มากๆนะครับผม ที่ได้เลี้ยงอาหารของเรา เลี้ยงอาหารควาญช้างของเราในมื้อนี้นะครับ มื้อเที่ยงนะครับ
พ่อเขาแล้วพ่อจะมาให้เขา กินไม่ได้เที่ยงก็โลด
นี่ครับ อาหารมื้อเที่ยงแล้วครับ หมึกย่างกุ้งย่างนะครับ
ขอบคุณ FC ค่ะแม่
นี่แม่ครัวนะครับ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้าเด้อ
จ้า
เลี้ยงอาหารกลางวันจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาเจอกับคอนสวรรค์แล้วก็มีอาหารมื้อเที่ยงอร่อยๆให้กินเลยนะครับ
ครับผม
เป็นไงครับ
มากเลยครับ อร่อยมากเลยครับ มาครับ มา มา มาครับ มา กำลังออกจากเตาใหม่ๆเลยครับ
ร้อนๆเลยนะครับผม กินหมึก
สะอาดเลย มันมาใส่ไก่เนี่ย
กินหมึก หมึกย่างกับข้าวเหนียวครับ
นี่ครับ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับ
เอาอีกดิ
อาหารทะเลมื้อนี้นะครับ
เดี๋ยวเอาจานให้แน่นึง
เป็นไงบ้างครับ
ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับผม ทำเองครับเนี่ย
ทำเอง รสชาติเด็ดต้องเปรี้ยวๆเนาะ
เปรี้ยวๆ นิดนึง
เอ้า ฝั่งนั้นจะเยอะหน่อยนะครับ ฝั่งนี้คนเดียวครับ
เอายัง โอ้ สูกวางแล้วเขากูก็ว่าเขาว่าบ่เอากระตาแล้ว บ่เอาดอกกระเจ้าก็มี
นี่คือโฉมหน้าหัวหน้าของเรานะครับ หัวหน้ากลุ่มช้างวัฒนธรรมนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ที่ให้การอุปการะ ให้ความอุปการะ นี่ของพวกเราเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคยได้ออกสื่อ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ คือขอบคุณทั้งครั้งนี้และครั้งผ่านๆมานะครับ ที่สนับสนุนน้องๆเลี้ยงช้าง ควาญช้างทุกคน ขอบคุณมากครับ
ครับ
ท่านให้มาเนี่ย ผมเข้าใจว่าท่านให้กำลังใจการเลี้ยงช้างดูแลช้าง แล้วผมจะดูแลน้องๆทุกคนนะครับ ให้บรรลุจุดประสงค์ของท่าน จะดูแลช้างให้ดีนะครับ สัญญาครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับผม นี่ก็คือน้ำเสียงของหัวหน้ากลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรานะครับ
ดีประมาณที่10
ขอต้นครับ
เขาไปไหนดอกก็เลยนี่ตะก
เป็นไงครับ
เจ๊หาหมอก็ได้
นี่เจ๊ใหญ่หาที่นั่งไม่ได้ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้ยเดี๋ยวข้าก็หันนะ
วันนี้ทีมงานใหญ่ครับผมกับทีมงานใหญ่นะครับ ช้างสองเชือกครับ ก็จำนวนคนก็อยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คนครับ11 คนครับกับ11 คนกับแม่ควันต้นนะครับนี่ทีมงานใหญ่นะครับกำลังกินอย่างอร่อยนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เลี้ยงทั้งอาหารช้างเลี้ยงทั้งอาหารคนเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ
เนาะ
จำไม่แห้งเลยคือบอเท่าเลย เวลากินนกครับเวลากินนกปักซี่ครับปักซี่
อร่อยครับ
กำลังมีส่งเสียงใหม่
ภาษาเขมรมาแล้วครับ
ไรมึก ไรกอง อ่างจะไงครับ จะไงแปลว่าอร่อย
อะไรวะ ขอบคุณ FC ภาษาเขมรหน่อย คอนแฟร์ เอา
เดี๋ยวคิดก่อนกินเขาก่อน
ภาษากลางภาษาอีสานได้ฟังบ่อยแล้วครับ อันนี้ขอภาษาเขมรครับ ภาษาพื้นบ้านครับ
เดี๋ยวขอกลืนข้าวก่อน
ครับ
เอ็นมือกินน้ำมูแล้ว
ไม่กระเบื้อง ไกลๆไปเนี่ย เอออาคุณ FC ก็ปรบเนี่ยได้บัดเด้อที่อ้อยกองแต่มึกมาซีก็ อายุวิ่งใช้เจริญเธอการอ้อยก็ ลุ่งรุ่งจะเจริญเด้อบาทสาธุ
ผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ เอาขอคำแปลนะครับ FC อาจจะไม่รู้ จำไม่ได้ครับ
เมื่อกี้นะ
ครับ แปลว่าอะไรครับ
บอกว่าขอบคุณ FC ขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง เรียกครับ
<laughs> พูดอาจจะยาวอาจจะแปลไม่ครบนะครับ จำไม่ได้ครับ ลืมแล้วครับ ทีมงานเราอาจจะรังเกียจควันสวรรค์นะครับ ดูครับ นั่งกินคนเดียวเลยครับ สงสัยเป็นโควิดครับ ไม่มีเพื่อน <laughs> น่าสงสารมากๆครับ อร่อยครับ อร่อยวันนี้
ครับ
น้องช้างก็อิ่ม ควานช้างก็อิ่มนะครับ เติมพลังก่อน
ก่อนแห่ครับ
ก่อนแห่นะครับ น้องช้างอิ่มไปแล้วนี่ก็ควานช้างก็กำลังเริ่มนะครับ ขอบพระคุณผู้ใจดี ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ขอให้จงพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย ตลอดปีและตลอดไปนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องพัง คำหมื่นนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพัง คำหมื่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ